เรามาภาวนาเรียกว่าทำใจของเราให้เป็นเพื่อนกับลม ลมเข้าก็อยู่ด้วยกันลมออกก็อยู่ด้วยกันไม่ไม่พลัดพรากจากกัน และอยู่ด้วยกันด้วยความเข้าผาสุกด้วยความเข้าใจซึ่งกันและกัน ลมแบบไหนเป็นที่สบายของเราเราก็เอาลมแบบนั้น ไม่ได้ฝืนไม่ได้บังคับอะไรมากเกินไป เพราะร่างกายของเราแต่ละวันแต่ละวันความต้องการทางธาตุลมมันก็เปลี่ยนไป บางครั้งบางครั้งก็ต้องการลมลึกบางครั้งก็ต้องการลมตื้นเร็วช้าหนักเบายาวสั้นต่างกัน ก็แล้วแต่อาการเราก็พยายามคอยดู ว่าเขาต้องการอะไร เราจึงจะอยู่ด้วยกันได้ นี่เป็นไปตามหลักของพระพุทธเจ้าที่ว่าอยู่ด้วยกันต้องรู้จักเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน นี่ภายในก็เป็นหลักแบบนี้ภายนอกก็เป็นหลักเดียวกัน เราอยู่ด้วยกันท่านก็มีบอกว่ามีสังคหวัตถุสิ่งที่ใจ พากันอยู่ด้วยกันด้วยความผาสุก ข้อแรกก็การให้ทาน ทานในที่นี้ไม่ได้หมายถึงเฉพาะวัตถุทาน ก็เป็นการให้อภัยซึ่งกันและกันการให้ความรู้กัน ให้เวลาซึ่งกันและกัน ด้วยความยินดี นี่เรียกว่าการให้ ถ้าว่าเราคิดอยู่ในใจว่าเขาเขาให้แค่นั้นเราก็จะเอาแค่นั้น เรียกว่าเก็บคะแนนนี่นะมันไม่ดี เราก็จะว่าความดีของเราขึ้นอยู่กับการให้เราก็ยินดีให้ให้ให้อยู่ ถ้าทุกฝ่ายยินดีให้ก็อยู่ด้วยกันก็ไม่มีขัดแย้งกัน นี่เป็นข้อแรก ข้อที่สอง ปิยวาจา คำพูดที่น่าฟัง มีโอกาสที่จะพูดในสิ่งที่ดีที่ทำให้เขาสบายใจเราก็พูดไปถ้าหากว่ามีเรื่องที่จะต้องติเตียนกัน ต้องกล่าว ตักเตือนกัน ต้องก็หาโอกาสที่จะพูดในลักษณะที่ว่าให้เคารพกับเขา แสดงว่าถึงจะตัดติเตียนเขาไม่ได้ดูหมิ่นเขาไม่ได้ดูถูกเขา ถ้าเห็นว่าเขาเราเคารพเขาเขาก็ยินดีที่จะฟัง การพูดของเราถึงจะเป็นหนักบ้างก็เรียกว่า ฟังได้รับได้ทำตามได้ ข้อที่สาม เวลาให้ความช่วยเหลือให้ความช่วยเหลือจริงๆไม่ใช่ว่าเอาแต่หน้า เห็นว่าเขาต้องการอะไรจริงๆผลประโยชน์ของเขาขึ้นกับอะไรจริงๆเราก็พยายามให้อันนั้นเท่าที่จะทำได้การให้แบบนี้เรียกว่าถึงใจกัน เพราะไม่ได้ผิวเผินเราแค่ดูในส่วนลึกในหัวใจของเขาเราก็พยายามช่วยเหลือเท่าที่จะทำได้ นี่อยู่ด้วยกันได้ ข้อที่สี่ความสม่ำเสมอ ต่อหน้าเป็นยังไงลับหลังก็เป็นอย่างนั้น เป็นยังไงตอนนี้เอาอีกยี่สิบสามสิบปีข้างหน้าก็เป็นอย่างนั้นเรียกว่าเป็นคนสม่ำเสมอเรื่อยไป นี่ไว้ใจกันได้แบบนี้ ไม่ใช่ว่าดีวันนี้อ่ะพรุ่งนี้ไม่ดีแล้ว ตั้งใจว่าเราจะพยายามให้มันดีตลอด ต่อหน้าต่อหลังลับหลังก็ไม่ผิดกัน เนี่ยถ้าอยู่ด้วยกันแบบนี้สี่ข้อเนี่ยการให้ปิยวาจา ดูแลประโยชน์ซึ่งกันและกันและก็ความสม่ำเสมอ บ้านอยู่แบบนี้บ้านไหนก็เป็นบ้านมีความสุขสังคมที่ไหนก็เป็นเป็นสังคมที่มีความสุข เพราะเราเห็นความสำคัญของการอยู่ด้วยกัน ถึงแม้ว่าภายในจิตใจของเราแต่ละคนแต่ละคนก็ต้องอบรมจิตใจของเจ้าของ รับผิดชอบจิตใจของเจ้าของแต่ว่าอยู่ด้วยกันเราเป็นมนุษย์ก็ต้องอาศัยซึ่งกันและกัน แล้วก็พยายามดูแลให้มันดี อย่ามีการขัดแย้งกัน อย่าปล่อยให้คนอื่นเข้ามาทำลายของเรา แต่เราอย่าไปทำลายของเราเอง นึกถึงความดีด้านใจจากอีกฝ่ายนึงก็พยายามรักษาไปเรื่อยตลอดรอดฝั่งเท่าที่จะทำได้ ความเป็นอยู่ของมนุษย์ก็จะได้เป็นมนุษย์จริงๆสังคมก็จะเป็นสังคมจริงๆ เพราะมันให้ประโยชน์กับทุกฝ่าย